ดิฉันเห็นดราม่านะ ที่อาจารย์เบียร์เขาไปตอบคำถามที่มีคนไปถามเขาว่า พระที่มรณภาพไปแล้วเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อย ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะแล้วก็แบบสไตล์อาจารย์เบียร์นะ แกก็พูดแรง ซึ่งก็เข้าใจนะเข้าใจคนที่ดราม่าแล้วก็เข้าใจคนที่ ไม่พอใจที่อาจารย์เบียร์ไปเปรียบเปยหรือว่าไปยกตัวอย่าง ที่มันค่อนข้างจะ รุนแรงตามสไตล์ของอาจารย์เบียร์นะ อืมที่บอกว่าหมาแมวที่ไม่เน่าก็มีอะไรก็มีมันจะไปศักดิ์สิทธิ์หาอะไรเนี่ยตามสไตล์ของอาจารย์เบียร์อ่ะแล้วดิฉันก็เห็นคนดราม่ากันเยอะคนไม่พอใจกันเยอะ ซึ่งดิฉันเห็นว่าคำถามเนี้ยอดี และดิฉันก็จะมาช่วยพูด มาช่วยพูดเนี่ยไม่ได้มาช่วยอาจารย์เบียร์พูด หรือไม่ได้มาช่วยพูดเพื่อปกป้องอาจารย์เบียร์นะ แต่ว่าคำถามเนี่ยดิฉันก็เคยพูดไปแล้วเพราะว่า คนน่ะไปถือแล้วคนก็ไปเชื่อกันเยอะจริงๆนะ เรื่องที่ว่า เอ่อร่างครูบาอาจารย์ร่างเกจิเวลาท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเป็นความอัศจรรย์เหลือเกิน ดูซิผมท่านก็ยังงอกอยู่เล็บท่านก็ยังยาวอยู่ อันนี้มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะเรื่องเซลล์ในร่างกายที่มันยังไม่ได้ตายไปพร้อมมนุษย์หลังจากที่มนุษย์หมดลมหายใจมันก็ทำงานตามหลักของธรรมชาติ ของหลักธรรมนิยามซึ่งมันไม่ได้มีอะไรศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ได้มีอะไรมหัศจรรย์เลย อ่ะ ถามก็ดีแล้วก็จะได้ย้ำนะว่า อย่าลืมปัจฉิมโอวาทกันนะคะอืมขยะวยะธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะขยะวยะธรรมาสังขารา สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีอันสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดา นะถ้าเป็นคนพุทธแล้วก็ไปติดแค่ว่าร่างกายสังขารไม่เน่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ดูจะล้ำเกินพระพุทธเจ้าไปนะคะ เออขนาดร่างกายของพระพุทธเจ้าเผายังไหม้นะคะ มันจะมีร่างใครมาศักดิ์สิทธิ์กว่าร่างของพระพุทธเจ้าล่ะ อ่ะต่อให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นเกจิก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะคะไม่ใช่เป็นอาจารย์พระพุทธเจ้า นะอันนี้ไม่ได้ฝากถึงพระเกจิถึงครูบาอาจารย์อะไรที่ใครเคารพนับถือนะแต่ฝากถึงอีพวกลูกศิษย์นั่นแหละตัวดี นะชอบทำให้ครูบาอาจารย์ตัวเองศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้า นะก็รู้ๆกันอยู่พระเกจิ แต่ว่าพระเกจิหลายรูปท่านปฏิบัติดี บางรูปท่านฉันน้อย มรณภาพตอนชรา ร่างกายท่านใช่ไหมอวอวัยวะภายใน มันไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหมมันก็ไม่เป็นที่บ่มเพาะของเชื้อแบคทีเรีย ไอการเน่าการสลายมันก็ช้า บางทีมันก็แห้งไปเลยเนื้อหนังท่านมันก็แห้งไปตามสภาพ อันนี้เราไม่พูดถึงการพยายามจะรักษาร่างโดยการกอกยาบางอย่างบางตัวที่เป็นการรักษาสภาพศพ ให้มันไม่เน่าไม่เปื่อย ให้มันคงสภาพ อยู่ได้ อันนี้เป็นที่รู้กันนะคะเทคนิคทางการแพทย์ ไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ใจอะไรเลยเป็นคนพุทธ ต้องมีสติปัญญานะคะเนี่ยดิฉันพูดแบบไม่ไปเปรียบเทียบกับอะไรเลย มาช่วยพูดอีกแรงหนึ่งอ่ะถ้าใครแบบไม่พอใจอาจารย์เบียร์ที่ไปพูดเรื่องนั้นซึ่งก็เข้าใจว่าทำไมถึงไม่พอใจ ในลักษณะของการเปรียบเทียบซึ่งเข้าใจแหละว่ามันค่อนข้างรุนแรง อ่ะก็จะมาพูดแบบที่ไม่เปรียบเทียบ นะว่ามันจะมีใครศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอก นะ ไปเห็นสิ่งที่มันไม่เน่าไม่เปื่อยเป็นของศักดิ์สิทธิ์มันก็ผิดตามหลักพุทธสิถ้าเชื่อแบบนั้นก็ศาสนาพุทธก็อย่าสอนเรื่องหลักไตรลักษณ์นะ เออตายแล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยจะสอนทำไมอ่ะทุกอย่างเป็นไปตามกฎของพระไตรลักษณ์พระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ถ้าไปบอกว่าร่างไม่เน่าและศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ผิดกับหลักพระอนิจจัง ความไม่เที่ยงอะคงทนถาวร มันไม่ได้หรอกค่ะ นะพระเกจิหลายรูปเวลาท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็แก่งอมเหมือนคนชราทั่วไป เงอะเงอะเงินเงินเนี่ยท่านสอนธรรมะไว้เยอะแยะไปดูหลวงพ่อคูณสิทำไมท่านไม่ให้เก็บร่างล่ะ ทำไมท่านอุทิศร่างเป็นอาจารย์ใหญ่ พระเกจิที่ท่าน มีปฏิปทาที่ น่าเลื่อมใสมีปฏิปทาที่ควรพูดถึง ในทางที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างได้ดีมากก็พูดถึงกันบ้างเช่นหลวงพ่อคูณไง ฮะท่านมรณภาพไปท่านอุทิศร่างเลยเพราะท่านรู้ถ้าเก็บร่างไว้เดี๋ยวก็ สร้างเวรสร้างกรรมให้ลูกศิษย์ท่านรู้ท่านไม่อยากให้ลูกศิษย์ มีเวรมีกรรมมีเวรมีกรรมยังไงมีเวรมีกรรมจากการแสวงหาประโยชน์จากร่างท่านไง เอาร่างท่านมาแสวงหาประโยชน์นะ แล้วบางที่บางแห่งเราก็เห็นอยู่ ดิฉันเคยพูดเรื่องนี้ด้วย นะบางทีเอาร่างครูบาอาจารย์ออกมาอย่างเงี้ยในสภาพเปลือยในสภาพอะไรให้ผู้ยงผู้หญิง ไปแตะตัวท่านมันน่าอนาจใจ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำจะอ้างว่าเคารพครูบาอาจารย์ไม่ควรทำแบบนั้น โดยความรู้สึกของดิฉันนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ เออ อ่ะอยากจะเก็บร่างไว้อะไรไว้ก็เข้าใจแหละ แต่ก็ควรให้อยู่ในฐานะที่เป็นปูชนียสถาน เออแต่จริงๆสิ่งที่เราเคารพจริงๆมันไม่ใช่ร่างนะ มันไม่ใช่ร่างที่ไม่เน่ามันไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ มันไม่มีถ้าพระศักดิ์สิทธิ์ก็เสร็จแล้ว ร่างไม่เน่าไม่เปื่อยอย่างเงี้ย ฮะแล้วเราก็ต้องไปกราบไหว้บูชามัมมี่แล้วสิมันมีวิธีการมาตั้งหลายพันปีแล้ว เคยเห็นไหมมีหญิงพรหมจรรย์ที่เขาโยนลงปล่องภูเขาไฟอ่ะ แล้วพอมันไปอยู่ข้างล่างแล้วร่างมันไม่เน่าเนี่ยต้องกราบหญิงพรหมจรรย์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ดิฉันไม่ดิฉันไม่ทราบนะ เออแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าร่างไม่เน่าแล้วศักดิ์สิทธิ์อันนี้ต้องมาคุยกันแต่ถ้าพูดว่า ก็ตั้งใจจะเก็บร่างท่านไว้แหละเป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้เองมีบางรูปที่ท่านสั่งไว้นะว่าไม่ให้เผาร่างท่านอย่างหลวงปู่สดแต่หลวงปู่สดนี่เขาไม่เปิดหีบเลยนะไม่เคยเห็นเขาเปิดหีบเลยนะ แล้วก็นอนในโลงทึบ แล้วก็ร่างท่านก็เลี้ยงลูกพระลูกเณร ที่วัดปากน้ำ มาหลายชั่วอายุคนนะกฐินเนี่ยจองกันแบบชั่วลูกชั่วหลานเลยเข้าใจถ้าจะเก็บไว้หรือถ้ามันเป็นความประสงค์เป็นอะไรแต่ต้องเก็บไว้ในฐานะเป็นเครื่องระลึกเป็นสังฆานุสติพอได้ไม่ผิดหรอก แต่อย่าไปมองว่าการที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเพราะศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ นะไอสิ่งที่ทำให้ศักดิ์สิทธิ์คือน้ำยาค่ะ น้ำยารักษาสภาพศพ อันนั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าน้ำมนต์อีกสามารถรักษาสภาพศพได้นี่ก็รู้กันอยู่ก่อเข้าไปอะไรเข้าไป ทุกปี ทุกปีก็ต้องเอาร่างมาดูแลกันทีนึงนะ อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานถ้าพระสอนเรื่องพวกนี้ให้โยมแบบเข้าใจมันก็จะหมดคำถามแล้วเราก็จะเข้าใจ เวลาเราไปกราบร่างครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้เหตุผลก็เข้าใจก็จะไม่มีดราม่า แต่ถ้าพยายามไปชูเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เพราะร่างไม่เน่ามันก็จะมีปัญหาให้คนกังขาและสงสัย เพราะแม้โดยโดยพื้นฐานของหลักธรรมมันก็ผิด เออ สังขารานิจจาไม่มีสังขารทั้งหลายเที่ยงไม่มีอันนี้คำสอนเบสิกพื้นฐานทางศาสนาเลย สังขารเที่ยงไม่มี มีแต่สังขารไม่เที่ยงขยะวยธรรมมา มีอันสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นสภาพ อืม ไม่มีใครศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าร่างพระพุทธเจ้าเผาแล้วไหม้ก็คือจบแล้ว พระเกจิยุคนี้มันจะไปศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้าก็ให้มันรู้ไปสิแต่ศักดิ์สิทธิ์กว่าศาสดาตัวเองก็ให้มันรู้ไปอันนี้ก็เรียกว่าล้ำเกินศาสดานี่ก็เกินไปมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เข้าใจกันให้ถูกต้องมองกันให้ถูกต้องมันก็มองได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายถ้าทางเดียวถ้ามองสองมุมก็มองได้ แต่อย่าไปชูเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เพราะร่างไม่เน่า อ่ะมาพูดเพิ่มเติมจากดราม่าเดี๋ยวกลัวคนมัวแต่ไปดราม่าเรื่องการใช้คำพูดของอาจารย์เบียร์แล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้เห็นประโยชน์จากประเด็นที่มีคนถามในไลฟ์ เออว่าการที่พระมรณภาพแล้วร่างไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ย มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ไหมไม่ค่ะ สังขารทั้งหลายที่ สังขารร่างกายของคนที่ตายไปแล้วมีค่าเท่ากับท่อนไม้ท่อนฟืนที่หาประโยชน์ไม่ได้พระก็สวดบังสกุลเป็นกันทุกวันเอามาสอนฆราวาสบ้าง อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเตสติชุโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกลิงคลัง ประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้ ของหาประโยชน์ไม่ได้ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นของที่มีประโยชน์แค่พิจารณาเพื่อให้เห็นธรรมให้เกิดปัญญาเป็นวิปัสสนาเกิดปัญญาเห็นพระไตรลักษณ์ก็จะได้ปัญญากราบไหว้ครูบาอาจารย์เห็นว่าโอ้ขนาดครูบาอาจารย์เรายังหนีไม่พ้นเลยความตายยังหนีไม่พ้นความเสื่อมก็จะได้ปัญญานะคะฝากไว้ค่ะ เดี๋ยวจะดราม่ากันอย่างเดียวและไม่ได้ประโยชน์